สุกี้หม้อเดี่ยวที่คุ้มมากๆ เตรียมปักหมุดไว้เลย เป็นร้านใหม่ที่แบบอยากแนะนำสุดๆ ลองมาแล้วชอบมากๆ มีทั้งสุกี้ญี่ปุ่นแล้วก็หม่าล่าจีนด้วย มันอร่อยกว่าที่คิดแล้วแบบเก็บสีหน้าไม่อยู่เลย แล้วบรรยากาศในร้านเดินเข้ามาคืออบอุ่นมากๆ แถมยังมีที่นั่งแบบบาร์แล้วก็แบบโต๊ะด้วย หรือใครจะจองเป็นห้อง VIP ก็ได้นะ ส่วนเมนูอาหารที่ร้านซูฟูจะมีให้เลือกหลายเซตเลย เริ่มต้นแค่ 390 เอง เอาจริงเราว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ วันนี้เราลองสั่งมาทั้งหมด 3 เซต เซตแรกจะเป็นหมูโคจิบุตะ จะเสิร์ฟคู่กับน้ำซุปหม่าล่าแล้วก็น้ำซุปกระดูกหมู เซตที่ 2 จะเป็นเซตเนื้อวากิวสายเนื้อต้องชอบแน่ๆ กินคู่กับน้ำซุปใสแล้วก็น้ำซุปปลาต้มผักกาดดองปิดท้ายด้วยเซตสุดท้ายเป็นเซตซีฟู้ด บอกเลยว่าสดมากๆ แล้วจะบอกว่าไม่แปลกเลยที่ร้านสุกี้ซูฟูจะอร่อย เพราะว่าสูตรได้มาจากต้นตำรับทั้งจีนแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย แล้วก็อีกอย่างที่ไม่อยากให้พลาดเป็นพวกเมนูอาหารของที่ร้านกับของหวานที่เป็นตัวพุดดิ้งมะม่วง แล้วจะบอกว่าใครมาช่วงนี้คือคุ้มสุดๆ เพราะว่าที่ร้านจะมีโปร grand opening ด้วย แถมลดคุ้มถึง 4 ต่อ ต่อที่ 1 ลดไปเลยที่ 20%ต่อใบเสร็จ แล้วก็ต่อที่ 2 ทานครบ 2,000 บาท รับคูปองโคจิบุตะ ต่อที่ 3 แลกซื้อเซ็ตลูกชิ้นรวมเพียง 120 บาท ต่อที่ 4 เพิ่มเพื่อน Soofu Hotpot รับไปเลยปิ่งเฟินมะนาวน้ำผึ้ง จะบอกว่าให้รีบมากันได้เลยนะ โปรมีถึง 31 กรกฎานี้ ใครชอบกินสุกี้แบบพรีเมียมแนะนำให้มาลอง Soofu Hotpot ได้เลย